หมอจ๋า
จ๋า
เป็นไงบ้างสถานการณ์น้ำบ้านเรา
มาดูกัน
นะ
เรามาดูกันเป็นยังไงคะวันนี้
ดู มาดูทำไม
มาดูตามนี้มาเลยค่ะ
โถก็รู้อยู่แล้วว่าท่วม
ก็เมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ระดับ ที่เราลงไปยืนตรงนี้ได้มีที่นี่ที่ยืนของหมวยหยกตรงนี้แต่ตอนนี้มันมิดไปแล้ว
มันมิดไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวพ่อไปดูดิ
อุ้ย มีถ้วยลอยด้วย
ยังมาไม่แล้ว
ตามมือเอามาให้หนูหน่อย
ดูสินั่นน่ะ
นี่
นี่
มีใครตามมาด้วย
ริม ตลิ่งริมน้ำแล้ว
มีคนตามมา
หมวยหยกไม่ต้องมาลูก
ตามพ่อตลอด
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
จะว่ายน้ำไหมลูก
พ่อจะลงไป
เอาชาตามมือมาให้หนูด้วยนะ
ดูสถานการณ์ตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว
ลงไปนะคะ
ตอนนี้บ้านหลังสีขาวก็เรียบร้อยไปแล้วนะ บ้านหลังขาวก็ท่วมไปแล้ว กลายเป็นบ้าน กลางน้ำไปแล้วจ้ะ นะน้ำลึกมากเลย นะ
ลงไปข้างล่างก็ระดับ ปิด
ไหนหยกมาทำอะไรลูกหยกอยู่กับแม่โน่นไปขึ้นไปข้างบน ไม่ต้องลงมา จะลงมาทำไมอ่ะ ลงมาทำไมลงไม่ได้ลูกนะไปอยู่กับแม่ข้างบนก่อนพ่อจะ ไปสำรวจน้ำก่อน นะอยู่กับแม่ข้างบนนู้น ดูที่เนี่ย นะ บ้านเรา อยู่ริมน้ำแล้ว บ้านหลังขาวก็เรียบร้อยแล้ว น้ำทะลักเข้าบ้านแล้ว ตอนนี้ เทอร์เลตรั้วหน้าบ้าน ก็ใกล้ๆจะ ล้นแล้ว ดูสิเนี่ย ต้นไม้จมน้ำหมดแล้วจ้า ต้นไม้จมน้ำหมดแล้วนะ บ้านสามหลัง บ้านสามห้อง กลายเป็นที่รับน้ำไปแล้ว ดูก่อนเดี๋ยวงูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้าไป น้ำลึกมากไม่สามารถจะไปเดินได้แล้วเพราะว่ามันท่วมหัวแล้ว หลังบ้านออกไม่ได้แล้วน้ำมันเยอะเยอะจัด ดูที่นี่ เรียบร้อยหมด ห้องน้ำไปหมดแล้ว เยอะเยอะน้ำเยอะมาก <coughs> น้ำทะลักจากแม่น้ำเข้ามานะ ตอนนี้ ระดับที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ เกินเอวแล้วล่ะ เกินเอวแล้ว ดูประตูมิดแล้ว ตัดไฟหมดแล้วนะ <coughs> ตัดไฟหมดแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไฟรั่ว <coughs> โอ้ย สถานการณ์แย่ตอนนี้ น้ำเยอะมากไม่ไหว เรียบร้อย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ดีว่าเราทำบ้านใหม่เสร็จ พอดีมันก็เลย ไม่ลำบากเรื่องที่หลับที่นอน อันนี้ก็ปล่อยก็ท่วมไป ต้นไม้ต้นไร่ <coughs> ตายเกลี้ยง เดี๋ยวดู <coughs> สถานการณ์น้ำอีกทีหนึ่ง <coughs> ถ้ามันขึ้นมาถึง ขอบนี้เมื่อไหร่แล้วก็เตรียมตัวอพยพ สิ่งของ เพราะว่าของมันเยอะ ดูนะ ปั๊บดูสิ บางปะหันไม่ได้ท่วมหมดนะท่วมเฉพาะบ้านที่อยู่ริมน้ำนะ บ้านที่เขาไม่ได้อยู่ริมน้ำเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ของลุงมันอยู่ริมน้ำมันก็เลยทะลักล้นขึ้นมา เนี่ยดูดิเนี่ย <coughs> นี่ จากน้ำก็ขึ้นบ้านได้ ตอนนี้ <coughs> เก็บของ อะไรที่มันสำคัญจำเป็นแล้วก็ เก็บขึ้น บนก่อน ของมันเยอะ เริ่มทยอยเอาของ เก็บขึ้นมาแล้ว นั้น อันตราย โอเคหมวย
จ้า
น้ำลึกลึกมากเลยจะท่วมหัวเลย
<laughs> ลงไปตรงที่เราให้อาหารปลาคงท่วมแล้วแหละ
โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เราก็ปลูกแต่หญ้าแล้ว
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่าขึ้นมาถึงบนนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวต้นไม้ตายหมดข้างล่างก็ตายเกลี้ยงแล้ว โอเคโอเค